เครื่องตีเกลียวเชือกนะฮะตัวนี้เป็นของเก่านอกมานะครับ เรามาดูระบบคร่าวๆนะครับ ทำความเข้าใจครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่ใช้ วัชพืช เนี่ยนะ เช่น ผักตบ นะ ฟางข้าวอะไรพวกนี้นะฮะที่เป็นหญ้าเป็นอะไรพวกนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ทำตีเกลียวตีเกลียวแล้วตัวนี้เป็นตัวโลม้วนนะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ว่า เอาเศษวัชพืชเข้าไปในรูนี้นะสองรู นะตัวนี้เลื่อนออกได้ เป็นสปริงนะตัวนี้ เข้าไปหมุนให้ลงล็อกนะ จะมีล็อกมีบ่าของเขาอยู่ นะครับ เป็นสองตัวนะชักเข้าชักออกได้ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นรูออกมาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะดึงเชือกมาตรงนี้ ตัวนี้ทำหน้าที่หมุน หมุนแล้วก็ม้วนตีเกลียวได้นะครับ หมุนตีเกลียว เป็นของนอกมานะฮะตัวนี้ ท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้าไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ นะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวปรับขนาด ของเส้นเชือกนะ มาดูแล้วรูโตนี้ประมาณ หนึ่งนิ้วได้นะตัวนี้ ใช้วัชพืช นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะโยกได้ คล้ายๆใบมีดนะตัวนี้ คล้ายๆใบมีด จะทำหน้าที่ตัดแต่ง เล็มพวก เศษด้านข้าง ตัวนี้นะฮะ ระบบ ส่งกำลังก็น่าจะเป็นตัวนี้ที่ใช้มอเตอร์ นะฮะ เป็นทำหน้าที่ พ่วงกับเครื่องยนต์หรือมอเตอร์ก็ได้นะใช้สายพานพ่วงเข้าไป ตัวนี้คล้ายๆทำเป็น คลัตช์จับ เวลาตัวนี้หมุนทำงานตัวนี้ก็จะหมุน นะฮะทำหน้าที่ดึงเชือกเข้ามา บ้านเราก็อาจจะประมาณทำตีเกลียวเชือก ท่านใดสนใจลองโทรเข้าไปสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ที่ Tractor Backhoe นะฮะ นี่นะฮะ เป็นของแปลกแล้วกันสำหรับบ้านเรา นะควั่นเชือกตีตีเกลียวเชือก โอเคนะฮะ